ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขสุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมานำครูบาอาจารย์นะคะ มาเยี่ยมมายามอาจารย์ต่อนะคะสิเป็นคนดังเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจังไหนเฮาก็สิไปสัมภาษณ์เพิ่นที่หลังเนาะค่ะพี่น้องโอ้อันนี้ เงาะ มหาลาภเด้อค่ะพี่น้องโอ้สาธุเด้อค่ะเงาะมหาลาภเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยเงาะมหาลาภ อ้าวผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้ก็เป็นบุญผ้าวาสนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะได้มา หอนมาถึงอาจารย์ต่อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็ขออนุญาตถ่ายทำรายการฝากตอน FC แฟนช่องเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มนต์ครูบาอาจารย์เนาะค่ะปู่นาคมหาราบเนาะค่ะมาโอ้แสดงว่าบวงสรวงแล้วใหม่ๆค่ะพี่น้องค่ะนี่เพิ่น เห็นห้อยโปรยดอกไม้อยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ รายละเอียดจังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นมาจังใดเพิ่นค่อยได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่ในดงในป่าจังซี่เนาะค่ะแอดก็สิไป สัมภาษณ์อาจารย์ต่อปั่นสู่ ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ปู่กำลังสร้าง พระใหญ่พระองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ที่วัดที่ปู่ไปทำอยู่นี่แหละ
อืมครับ
เดี๋ยวนี้กำลังเริ่มละได้เงินปัจจัยจาก246นี่แหละ
อืมครับ
246ไปสร้างเมื่อวานนี้ก็ให้ลาวเขาถูก ไปอีก3-4
อืม
ต่อไป
อันนี้ช่างเขาเอา3 ล้าน
อ๋อ
อ้างเขาเอา 3
ไม่เกี่ยว
3 ล้าน
ล้าน
กับกระจกนะ
ไม่เกี่ยวกับ
อ๋อ
กระจก
อันนี้กระจก
เฉพาะองค์นาคปก
หมดเลย ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับกระจกนะเพราะเราจะทำเป็นกระจกสีเขียวทั้งหมดปลูกสีโทสูง20
อ๋อ อ๋อ
เมตร 9 เซน
แล้วทีนี้อันนั้น ของเขาอุปกรณ์เขาหมดใช่ไหม
ครับ
โอ้
3 ล้านเขา
อ๋อโอ้
เอา 3 ล้านก็ถือว่าถูกนั่นแหละ
โอ้ถ้าสร้างเสร็จนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
อุปกรณ์เขาหมด
ครับครับ
ถ้าอุปกรณ์เขาหมด3 ล้านก็ถือว่าโอเค
แต่กระจกนี่เราต้องจ้างต่างหาก
อ๋อค่ะ
จ้างเขาต่างหากซื้อให้เราต่างหาก
ค่ะอ๋อ
มาอยู่ได้กี่เดือนแล้วนะ
สร้างศาลานี้เสร็จประมาณได้อยู่เดือนกว่านะนี่นะ
อืม
มาอยู่เดือนกว่าย้ายจากกรุงเทพเหรอ
ไม่ครับผมมาบวชวัดศรีจันทร์แล้วผมก็
โอ
ไปทำที่บ้านก่อนรอนี้เสร็จผมก็ย้ายมานี่
้ โอ้เหรอ
อ๋อ
ทำเฉพาะวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
อืม
สักเฉพาะใช่ไหม
ครับแล้วก็ทำน้ำมนต์ถอน
อ๋อ อันนี้เป็นอาจารย์ศักดิ์ใช่ไหมคะอาจารย์ต่อค่ะ
ครับ ใช่สักน้ำมันสัก
อืม
เปิดดวงยังสินะ
อ๋อค่ะ
ทำไป
ครับ
ปู่ทุกวันนี้เนี่ยถามลูก ขี้เกียจสักละ
อืม
ทุกวันนี้สอนแต่ลูกศิษย์ลูกหาให้ลูกศิษย์ลูกหาก็สักเขาก็ได้ดับได้ดีไปต่างประเทศกันหมด
ครับ
ลูกศิษย์ดังๆก็อย่างพยัคฆ์เขี้ยวดาบเนี่ย
อืม
นั่นลูกศิษย์เอกเลยแหละนะ <laughs> ไปเมืองนอกเมืองหน้า หารายได้มันนั่งแค่ พอเงิน
ลูกศิษย์เขาก็ตามมาจากวัดศรีจันทร์นั่นแหละลูกศิษย์ลูกหา
นั่นแหละนั่นแหละ ก็เอาไปใครมีแนวทางฝึกสอนไว้ให้เราไปพอคุณพ่อมันเฒ่าแล้วมันเมื่อยแล้ว
เปิดเข้าไป
ทำเท่าที่อยู่ไม่ต้องเปิดก็ได้ลูกมันหนาวอยู่
มันเปิดเย็นเย็นอยู่ค่ะเย็นอยู่
ไม่ต้องเปิดก็ได้มันหนาวอยู่ จะออกจากบ้านเนี่ยพอดีผ่านมาทางนี้
อ้อมครับตอนแรกจะไปหนองหานก่อนโทรหาอาจารย์จำดักก็เลยตีกลับมาอีก
อ๋อค่ะ
เราจะไปที่หนองหานก่อน
อ๋อว่าจะไปหาปู่ที่สำนักอ่า
ใช่ ใช่ใช่คุยตั้งแต่เมื่อเช้าใช่ครับ
เพราะว่ามันช่วงนี้มันไม่ว่างมันว่างพอดีจะมานี่ปู่คิดว่ามันจะไปทางโน้นออกจากสุมเศร้าแล้วมันจะไปทางคำชะโนดโน่นมันไม่รู้จักว่ามันอยู่ตรงนี้
อืม
ครับ
<laughs> คิดว่าจะผ่านพอดีอ้าวพอดีผ่านพอดีเอาไปดูให้แกสักหน่อย ไปดูให้แกสักหน่อยภูมิมันเย็นดีอยู่นะ
ครับ ว่า ใช่ครับว่าจะให้ถามหน่อยว่าจะสร้างพญานาคใหญ่นี่ครับนี่แหละจะสร้างนี่นะครับ
การสร้างองค์พญานาคนะ จะเริ่มต้นในการสร้างเราต้องทำพิธีเบิกเลิกให้เขาก่อน
ครับ
เบิกเลิกขอเขาซะก่อนอย่าทำโดยพละการทำโดยพละการโดยเฉพาะพญานาคถ้าร้อนก็อยู่ไม่ได้เลย
ครับ ครับ
นะถ้าทำไปแล้วก็ชิบหายวายวอดเหมือนคนเห็นไหมทำแล้วเอาไปทิ้งไปขว้างไม่ทำอะไรขออนุญาตท่านสร้างทำเสร็จแล้วไอ้นั่นเราสร้างมันจะต้องมีคนมาช่วยเหลือเรา
ครับ
เหมือนปู่ทำอยู่ทุกวันนี้แหละลำพังปู่คนเดียวไม่ได้หรอกมันต้องมีข้างเบื้องบนเขาด้วย เอามาให้หน่อย
บารมีอย่างเดียวไม่ได้ต้องหวังพึ่งเทวดา
เพิ่งเทวดาฟ้าดินน่ะลูกขัดเทวดาอากาศเทวดาอะไรต่างๆทำนองนี้แหละบนเนาะ มันผุดลงไปเองบ่อน้ำเนี่ย
ครับมีฝันก่อนมาฝันคนเฝ้านี่ก่อนฝันว่ามี
อืม
เอาละ
น้ำวนอยู่
อ๋อละ
พอน้ำวนเสร็จร้อยคืนที่สองก็ฝัน
อื
เด็กที่นอนเฝ้าเป็นหลานเขาเนี่ย
ม อืม
ก็ฝันว่าให้เข้าไปขุดเราฝันเห็นพระสามองค์
อื ม
พระเงินพระทอง
อืม
จุดแต่นี้ที่หลังสุดแต่เมื่อก่อนตรงนั้นมันเป็นโพน
ค่ะ
ไปเอามาหรือยังล่ะผ้าเงินผ้าทองน่ะ
หิน ยังครับเจอแต่บ่วงบากกับลูกแก้ว้
โอ เหรอ
แต่ไปไว้ที่ให้ชาวบ้านเขาบูชาไว้
อ๋อ
เหรอ
ที่วัดข้างๆนี่
อ๋อค่ะ
พยายามระวังนะพวกเนี้ยโดยพวก
อืม อืมอืมอย่าไอ
พอดีขุดเข้าไปขุดต่อไม่ได้แล้วก็พอดีให้ช่างไอ้ที่เขาเจาะบาดาลที่เคยเจาะนั่นนะมาดูไม่มีตาน้ำอยู่ดีน้ำมันขึ้นมาตลอด
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ฟังนะ
อ๋อ
แต่ขุดไม่ได้ข้างใน
อ๋ อ
คือไอ้ตัวที่เจาะเข้าไปมันจะหัก
อืม
คือข้างในมันเป็นแผ่นหิน
มันแผ่นหิน
ค่ะ
ครับ
เป็นศิลาแลง
ครับ
อืม
ก็เคยเจาะไม่ได้มันจะหักก็เลย
อืม
นั่นแหละ
หยุดก็เลยต้องให้มาบูรณะ
เอาแค่นั้นแหละทำเป็นแค่บ่อไว้
อืมอืม
ใช่ครับ
ทำเป็นแค่บ่อไว้ให้เรารู้
แต่เอะใจว่าคือน้ำมันไหลขึ้นมาตลอด
ค่ะ อืม
มันเป็นทางผ่านเขา
ครับ
มันเป็นทางผ่านเขา
คือถ้าตอนแรกอะเราก็คิดว่าเอาวิทยาศาสตร์มาดูเราคิดว่าถ้ามันมีตาน้ำมันคงจะไหลตามตาน้ำถูกไหมแต่นี่มันไม่มีตาน้ำ
อืม ค่ะ
นั่นแหละคือเขาอยากให้เราเห็นเขาก็เห็น
ครับ แต่ก็
เหมือน นะ
เลยทดสอบอีกนะไม่เราก็ยังไม่เชื่อเราก็ให้ไมโครไปขุดข้างๆบ่อน้ำก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนปกติแต่ข้างบ่อเนี่ยเป็นน้ำเขียว
อืม
บ่อที่อยู่เนี่ยน้ำ
ค่ะโอ้เดี๋ยวจะเดินไปดูอยู่ค่ะอาจารย์ขอ
ใช่
จากนี้ฟังเลยลูกจากนี้มันสิไปวัดแถววัดนาคารสิมีอีกหม่องนึง
อนุญาตไปดู
ครับ
ที่พ่อเคยไปทำอยู่
ค่ะ
นะหมองหัน ไปทำพิธีมาเลยเนี่ย
ค่ะ
มันธรรมดานี่
อ๋อ
มาเจ้าวาดวัดกันเจ้าวาดวัดเถอะพ่อบอก ไปสร้างกุฏิกวมไว้พะเนี่ยย่ามเมื่อคืนเป็นลักขุดเอาพระอยู่ในหันจนเบิดเอาขึ้นมา
อืม
จงเป็นมาอายุว่าไร แม่ไปถิ่มลงสาวัดทุกวันนี้แหละ
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าแกหนีไปไหนแล้วไม่รู้มันเป็นบ้าเป็นบอไปที่ไหนไม่รู้ว่าบอกว่าอย่าไปเอาขึ้นมาเด้อ ของอยู่ตรงนี้ห้ามไปเอาขึ้นมาแกก็เอาขึ้นมาโชว์มั่งไปทำอะไรมั่งพระองค์นั้นเป็นพระเหล็กเปียกเลยลูก
ค่ะ
ไม่แห้งสักที
อ๋อ
น้ำจะเปียกอยู่ตลอดเขามาซื้อเขามาถามซื้อหลายเท่าไหร่100 ล้านบ่100 ล้านหรือเท่าไหร่ไม่รู้เอาออกไปถึงวัดนาคา
อืม
ได้เอากลับขึ้นมาส่งแกเหมือนเดิม
อืม
นั่นแหละตรงนั้นน่ะคือเป็นประวัติศาสตร์อยู่ตอนนี้พ่อไม่ไปอีกสักครั้งเลยเพราะว่าเห็นว่าเจ้าอาวาสเป็นบ้าเอาพระไปโยนทิ้งมาไปนั่ง กอดพระหวงสมบัติอะไรทำนองนี้แหละเป็นบ้า
ค่ะอืม
สุดท้ายเข้าแกไปสึกแกยังไม่รู้ว่าแกท่องนะโมสึกได้หรือเปล่าไม่รู้
อืม
นะ ถามไม่น้อยลูกน้อยลูกศิษย์ว่าไปแล้วล่ะกูจะไปกูว่าไปแย่ไปละก็เลยว่าเนี่ยพ่อไม่ชอบพระอย่างนั้น
อืม
ก็เลยไปแล้วปล่อยแกไปอย่างนั้นน่ะ นี่ถ้านาดเราไปเห็นไปรู้เรายังไม่เอา มันไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
นะของเขาถ้าเขาจะให้นะเขาจะให้ของเราเอง
ครับ
เจ้าของเก่าเจ้าของแก่เขาน่ะนะ
เขาให้นิดๆหน่อยๆพอได้เป็นสร้าง
นั่นแหละพอได้เป็นสิริมงคล
ครับ ก็เลย
เอาดีเด้อปู่มาเห็นแล้วกับปู่ว่าเด่นแล้วก็เห็นเอาดีกันสร้างบารมีกันต่อไป
ครับ
อยากจะให้ลูกให้หลานสร้างขอให้สร้างให้ได้ นะเอาให้ถึงคอย ถ้าเราไม่ก่อมันไม่ขึ้นนะลูก
ครับ
มันต้องก่อก่อนนะก็เหมือนบ้านเนี่ยเราต้องลงเสาก่อนถ้าไม่มีเสามันทำไม่ได้หรอก
ใช่ ครับ
นะเริ่มจากกี่เสาก็แล้วแต่ก็เหมือนพวกนี้นะมาอยู่กับปู่เมื่อก่อนมันไม่มีอะไร เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมีหมดทุกอย่างแล้ว มีหมดทุกอย่างแล้วเพราะทำไมเขาทำไปเรื่อยๆเขากตัญญูรู้คุณพ่อแม่ครูอาจารย์
ครับ
ก็เหมือนเราเหมือนกันเราไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
เราก็ต้องทำตามท่านปู่เชื่อเหลือเกินว่าพ่อแม่อาจารย์แต่ละคนคงไม่สอนให้ลูกศิษย์ลูกหาเป็นบ้าหรอก
ครับ
นะไม่มาสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาเป็นบ้ามีแต่อาจารย์ที่บ้านละสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาไปหาโกหกคน
อืม
นะพ่อไม่เอาเลยรูดใบไม้ออกมาก็เป็นลูกแก้ว
อืม
มันก็เป็นผ้ามั่งกูก็ทำได้แค่กัน แต่ว่ากูไม่ได้ไปโอ้อวดคน
อืม ครับ
กูดึงออกจากตามันก็ได้ของนั่นนะแต่ทำไมเราไม่ทำเพราะมันเป็นการโกหก
ครับ
เป็นการเป็นเล่ห์กลมากเห็นไหมพวก
อืม
อ้วนสาวคือมาตะทางหลังคุณพระเต็มมือแหละกูก็เฮ็ดได้ที่การแต่อย่าไปทำ
อืม ครับ
เราไม่ใช่มายากลนะเราเป็นอาจารย์คน
ครับ
เราไม่ใช่มายากลนะเราเป็นอาจารย์คนเนี่ย
อืม
เราเป็นอาจารย์คนเราจะไปทำอย่างนั้นมันไม่ได้ นะเอาฝากไว้นะดีใจนะนะหาค่อยทำค่อยก่อไป
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันก็มาเองถ้าลูกไม่ลงมือทำมันไม่มี
ครับเหมือนบ้านเลยลงเสา
ต้องลงมือทำ นั่นแหละลงมือทำซะก่อน ถ้าเราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่อยไปต่อทีละนิดในการสร้างบุญบารมีไม่ใช่ว่าจะมาวันเดียวได้
ครับ
นะขนาดเขามีเงินเยอะๆเขาอยากสร้างมันยังสร้างไม่ได้เพราะมันหาช่างไม่ได้